สวัสดีครับ เห็นถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ใช้งานยังไง เป็นยังไง ใช้อะไรได้บ้าง สำหรับวงจรนี้ หลักๆเลยคือ ใช้สำหรับ test สาย นะครับ ว่า สายเรา ช็อตไหมขาดไหมนะครับ ไม่มีอะไรฮะ ง่ายๆตัวนี้ เสียบสายที่เราจะทดสอบเข้าไป สมมติว่านี่คือสายนะครับที่เราเอามาทดสอบ สมมติว่าสายนี้มันช็อตนะครับ มันช็อตกันอยู่เนี่ยมันช็อตอยู่นะครับ ไม่รู้จะเห็นไหมนะ ช็อตอยู่ แล้วพอเราเปิดเครื่อง นะครับ สายช็อต จะมีเสียงร้องเตือนพร้อมกับไฟขึ้น ช็อต แต่ถ้าไม่ช็อตครับ เราออกแล้วไม่ช็อต เครื่องก็จะเงียบนะครับ ถ้าวัดช็อตเนี่ย เราก็จะทำให้เรารู้ได้ว่า มันช็อตแล้วมันมีเสียง อีกในหนึ่งก็คือ สายเราใช้ได้ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาด สายใช้ได้ ไม่ขาดนะครับ รู้ว่าไม่ขาด แต่สภาพสายเป็นยังไงนั้น ก็ว่ากันไปตามสภาพที่เห็น นี่ฮะ สมมติมันช็อต แล้วอีกอย่างหนึ่ง กรณีที่เราไปทำงานเกี่ยวกับ หอพัก อพาร์ตเมนต์ห้องเช่าอะไร สายพวกนี้มันจะเยอะมาก เราก็จะ ไม่รู้ สมมติว่าเราไปเราไม่ใช่คนทำระบบไว้หรือทำไว้แต่มันนานแล้ว เราก็จำไม่ได้ ว่าสายไหนเป็นสายไหน เราก็ใช้ตัวนี้เช็คได้ นะครับ โดยที่ เราจะใช้ <coughs> ตัวนี้ก็ได้ เป็นตัวหนอนต่อสาย แล้วก็ ทำให้ฝั่งเนี้ย ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ย ช็อตกันไว้ช็อตมันไว้เลย สมมติว่าผมว่าตัวนี้ช็อต แต่ผมยังไม่ได้ทำเป็นเครื่องมือไว้เฉยๆนะ สมมติว่ามันช็อต ไว้ นี่ ฝั่งนี้ช็อตแบบนี้ไว้เลย คือแล้วก็เอา ฝั่งเนี้ย ไปเสียบไว้ที่ห้องในห้องที่เราต้องการหาว่า ต้นมันอยู่ไหน นะครับ หลังจากนั้นก็อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะ ที่ตรงสายมันรวมสายอ่ะ ออกจาก splitter อะไรต่างๆ ออกจาก booster splitter ตรง อะไรอีกล่ะ มัลติสวิตช์อะไรต่างๆแหละ เราก็ไปนำตัวเนี้ยไปเสียบเลย เสียบ ฝั่งนี้เราทำตัวช็อตไว้ละ ถ้าเราเสียบถูกสายปุ๊บ อีกฝั่งหนึ่งจะร้อง เราก็จะรู้แล้วว่าสายนี้อยู่ห้องหนึ่งสายนี้อยู่ห้องสองสายนี้อยู่ห้องสาม นะครับ ตรวจเช็คไป ถ้าเราตรวจเช็คแล้วไม่เจอสักเส้น ก็เป็นไปได้ว่า สายอาจจะขาด นะครับ นี่คือสภาวะปกติสายไม่ช็อตก็ต้องไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราอยากตรวจสอบว่ามันขาดไหมเราก็ ทำการช็อตฝั่งนี้เข้า นะครับ มันก็จะขาดมันก็ จะทำให้เรารู้ได้ อันที่จริงมันก็เหมือนฟังก์ชัน เนี่ย ในมิเตอร์ในมัลติมิเตอร์เราแหละ ฟังก์ชัน continue แบบมีเสียงนะครับมันก็เหมือนกัน นะครับ มันก็เหมือนฟังก์ชันนี้แหละ มันก็เอาไว้วัด แบบนี้แหละ ถ้ามันช็อตมันก็จะขึ้น แต่บางกรณีหน้างานเรา พกมิเตอร์ไปทำมันไม่สะดวกเนี่ย สายยุ่งอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ไม่สะดวกแล้วก็ ทำตัวนี้ขึ้นมา ลองดู เผื่อมันจะสะดวกกว่า นะครับ ง่ายๆวงจรง่ายๆของเหลือๆขั้วจากเครื่องรับดาวเทียม ถอดมาหลอดไฟก็จากเครื่องรับดาวเทียมแหละ สวิตช์ ก็หาเอาเหลือๆ ลงทุนไม่เกิน50 บาทครับรวมกล่องรวมอะไรแล้ว ก็ ใช้ได้ดีในระดับหนึ่ง นะครับ รวดเร็ว กระทัดรัด ไม่เกะกะ ใครมีไอเดียอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ ขอบคุณครับ